เราเกิดมาเพื่อค้นหาความหมายของชีวิต หรือเพื่อใช้ชีวิตให้มีความหมาย บทความจากบล็อก ตะกอนความคิด เขียนโดย NoteBlog ชีวิตเปรียบเหมือนการเดินทางที่ไม่มีใครรู้จุดหมายปลายทางอย่างแท้จริง หลายคนเดินทางพร้อมคำถามว่า เรามาทำอะไรที่นี่ และอีกหลายคนเดินทางโดยมุ่งมั่นทำให้ทุกย่างก้าวมีคุณค่า ค้นหาความหมายของชีวิต การค้นหาความหมายอาจเหมือนการมองหาดาวบนฟ้าในคืนมืดมิด บางครั้งเราพบแสงเล็กๆที่ทำให้หัวใจอบอุ่น บางครั้งเราเฝ้ามองด้วยความสับสน การตั้งคำถามว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เปรียบเหมือนกระจกที่สะท้อนถึงความลึกซึ้งในจิตวิญญาณ และบ่อยครั้งคำตอบอาจไม่ได้มาจากเหตุผล แต่มาจากความรู้สึก เมื่อเราพบสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า นี่แหละชีวิตที่ฉันอยากเป็น ใช้ชีวิตให้มีความหมาย ในอีกมุมหนึ่ง ชีวิตที่มีความหมายอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องค้นหา แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นทุกวัน บางครั้งการเป็นความสุขในวันของใครสักคน การให้กำลังใจคนที่กำลังล้ม หรือการเติบโตจากบทเรียนชีวิต คือการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในตัวมันเอง คำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัว เราอาจไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างค้นหาความหมาย หรือใช้ชีวิตให้มีความหมาย เพราะทั้งสองสิ่งนี้คือกระบวนการที่หลอมรวมกัน บางครั้งการค้นหานำเราไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และบางครั้งการลงมือทำ ทำให้ชีวิตมีคุณค่า ก็นำเราไปพบความหมายที่แท้จริง ในท้ายที่สุด ชีวิตอาจไม่ได้เป็นเรื่องขององค์การรอคอยคำตอบที่สมบูรณ์ แต่เป็นการใช้ทุกช่วงเวลาที่เรามีให้ดีที่สุด ในแบบที่เรารู้สึกว่าสมบูรณ์ที่สุด เพราะในขณะที่เราค้นหาความหมายของชีวิต เราอาจกำลังใช้ชีวิตให้มีความหมายไปพร้อมๆกัน เช่นเดียวกับการสร้างคุณค่าให้ชีวิต ก็อาจช่วยให้เราค้นพบความหมายของชีวิตได้ในที่สุด แล้วคุณล่ะ คุณกำลังค้นหาความหมายของชีวิตอยู่ หรือคุณกำลังสร้างความหมายของมันในทุกวันที่เดินไปข้างหน้า หากบทความนี้จุดประกายความคิดหรือแรงบันดาลใจให้คุณ อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้เพื่อนของคุณ แล้วพบกันในบทความถัดไป จากตะกอนความคิด ขอบคุณที่ติดตามค่ะ